แต่วันนี้มึงไม่บอกว่าหนี้ไหนคือหนี้จริงเป็นมึงมึงจะจ่ายไหม
เจ๊งานเข้าอีกแล้ว หมายศาลมาถึงลูกค้าที่มึงเป็นที่ปรึกษาเนี่ยอ้าว
มึงนี่ก็โวยวายใหญ่โวยวายโตนะ
เอาก็หมายศาล
อีใจเย็นนะคะหมายศาลมึงดูเอกสารก่อน
ก็เขาบอกฟ้อง
เขาเขียนว่าว่าใบแจ้งหนี้มึงฟังนะใบแจ้งหนี้คือ notice notice แค่เป็นจดหมายแจ้งให้ชำระหนี้แล้วเคสเนี้ยกูรู้แล้วมันมีเรื่องวิวาทะกันก่อนอยู่แล้วอ่ะมึงฟังกูนะหนึ่งบริษัทนี้ลูกค้ากูให้กูเป็นที่ปรึกษาจากการตรวจสอบพบว่าจดหมาย notice แจ้งว่าเราเป็นยอด สี่หมื่นสามพันสองร้อย แต่ทางเซลล์หรือทางบริษัทแจ้งว่ากูมียอดอยู่ หมื่นเจ็ดพันสองร้อย มึงฟังกูนะบริษัทใหญ่ใหญ่มากมี product หลายตัวมึงฟังกูนะอีนกอ่ะสองจากการศึกษา เรื่องนี้เกิดจากที่ว่ากูขอให้อีเซล ลูกค้าเข้าไปร้าน beauty กูขอให้อีเซลเนี่ยติดต่อกูหน่อยกูอยากจะรู้ว่า
อืม
notice มันบอกเป็นยอดสี่หมื่นสามพันสองร้อยอ่ะสี่หมื่นสามพันสองร้อย แต่บริษัทแจ้งกูว่ากูเป็นหนี้อยู่ หมื่นเจ็ดพันสองร้อย กูโทรไปสอบถามอีทนายคนนี้ มันบอกว่าไงมึงต้องจ่ายหนี้ สี่หมื่นสามพันสองร้อย มึงฟังกูนะแต่กูโทรไปถามบริษัทบริษัทบอกเป็นหนี้ หมื่นเจ็ดพันสองร้อย แปลว่า notice ฉบับนี้ ให้ความอันเป็นเท็จสามารถร้องเรียนอีทนายความคนนี้ได้เลยเพราะกูก็ถามบัญชีบริษัทนี้แล้วเหมือนกันมันบอกว่าไงรู้ไหมมันบอกว่าไงรู้ไหมอ่ะมันบอกว่า เป็นความผิดพลาดของทนายและบัญชีเพราะบัญชีส่งยอด ซี เอ็น คือยอดคืนสินค้าไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบ notice ออกวันที่เท่าไหร่คะ notice ออกวันที่ยี่สิบห้าแปลว่าตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบห้าทนายท่านนี้ต้องกระทบยอดคุยกับลูกค้าให้เรียบร้อยก่อนที่มึงจะส่ง notice notice คือฉบับสำคัญนะแปลว่ากูจะไปค้านในชั้นศาลได้เนี่ยกูก็เลยไม่รู้กูต้องจ่ายหนี้ สี่หมื่นสามพัน หรือ หมื่นเจ็ดพัน สรุปมึงเป็นหนี้มึงต้องจ่ายหนี้ไหน
ใช่ไงต้องจ่ายที่ไหน ก็ทนายฟ้องมาสี่หมื่นสามแต่แต่บอกหมื่นเจ็ด
แล้วบริษัทจ่าย อ่ะเพราะนั้นใครเป็นหนี้มึงตั้งสติดีกูก็เลยถามสุดท้ายสอบกันไปด่ากันมามึงรู้ไหมหนึ่งเซลล์บอกว่าบริษัทไม่มีนโยบายให้โทรคุยกับลูกค้าสองอีหัวหน้าเซลล์บอกว่าไงกูไม่คุยกับมึงวันที่แบรนด์มึงยังไม่ดังมึงมาขอร้องกู อ่ะวันนี้แบรนด์มึงดังมึงไม่สนใจกูกูไม่ติดใจกูเป็น consult กูมาเพื่อเคลียร์หนี้แต่วันนี้มึงไม่บอกว่าหนี้ไหนคือหนี้จริงเป็นมึงมึงจะจ่ายไหมปัจจุบันอีหัวหน้าเซลล์ไม่โทรกูและล่าสุดบอกกูว่าเอาของทั้งหมดของบริษัทมัน ไปเผาได้เลยไปเผาได้เลย ไปเคลียร์หน้าบริษัทได้เดี๋ยวกูเจอกับมึงเอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกับกูที่บริษัทแน่ใครอยากรู้เป็นบริษัทไหนติดตามเจ๊ไว้เดี๋ยวเจอแน่ๆบอกเลย